สมาชิกสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลยครับ
นี่เห็นเป่าอยู่
อ่า
8 นาทีแล้ว
พี่ปอเริ่มจาก
8 นาทีอย่างหัวกระไทย 44 วิ
ทีมงานคอนวอยกับโชเฟอร์
แจกเงินแล้วพี่น้องค่ะคนละ400 บาทพี่น้อง
ข่อยสองคนให้อีจังก็ได้800พอดี
จากที่พี่เพชรนะคะเมื่อนั้นมอบเงินมาไล่ให้คืนวงสาวน้อยแจกทั้งวงพี่น้อง ตกมาเมื่อนี้ ตกคนละ400 บาทพี่น้องพอตื่นเต้น400 บาทนี่ซ้ำเกือบฮอดค่าตั๋วมือหนึ่งของข่อยเลยพี่น้อง ว้ายแจกแล้วพี่น้องวันนี้
อย่าเป่าโทรมาแม่ไทยคลิปอยู่ลูก
<laughs> หมานละมื้อนี้ก็หมานตะเว้นนะมื้อนี้ ตื่นเต้นตื่นอย่างเอาโลด
เพราะว่าถ้าคุณออกไปตั้งเดียวนะ
เออแดนเซอร์มันแต่งหน้าเด้แดนเซอร์มันต้องแต่งหน้าเด้
มันจะตามกันก็ได้
อ้ายคือหมานตะเว้นแท้มื้อนี้
มันต้องแจกทางไหน
คนมาใหม่คือดีแท้มาฮอดก็ได้เงินโลดแหม่
เดินไปฝั่งนู้นครับเดินไปฝั่งทาง
เออ มันก็บ่เกกแต่เนิ่นๆว่าหมานละก็มื้อนี้ฮะ
ไอ้เต็นท์บอสโจ ไปลูกเดินหางแถวไปทางเต็นท์บอสโจแล้วก็ออกไปทางรถตู้ ไปเร็วถ้าจะมาเข้าตรงนี้มันจะสวนกัน
โอ้ย
ด่วนเลยด่วนเลย เหยียบโบกันเหยียบโบกันครับ
ว้ายขอลอง งานงิ้วบอกคืองิ้วเม
อาลุยามา
หางแถวยาวๆหางแถวยาวๆไปเลย
นิ้วจำลองลำเพลิน
โอ้
เดินออกแล้วก็ออกไปทางนู้นเลยครับมาทางรถตู้เลย
เพิ่นบ่ให้งิ้วเด้เพิ่นบ่ให้งิ้วเพิ่นให้แต่วงสาวน้อย
เอาอัน บอสโจแจกลูกน้องมันบ่
เออ
พี่เพชรสารัตแจกลูกน้องบอสโจเอาผู้ใดสิแจกบอสโจบ่เดี๋ยว
บอโจแจก
แล้วแจกเขาหน่อย
เองค่ะ
แจกเจ้าของเอง
อ้าว
โดย
แจกแล้วก็เดินออกมาเลยครับออกมาเลย
รับแล้วไปเลยนะคะ
ออกแล้วก็เข้าที่ตัวเองเลย
ฝากแชร์เพลงอยู่ได้ไหมเขามาไม่ได้ได้พี่เพชรอีกเด้อลูกขอบคุณพี่เพชรแล้วก็
ออกไปเลยครับอย่าสวนกันครับเดี๋ยวเวลา
ขอบคุณพี่เพชรขอบคุณพี่เพชรนะ
เดี๋ยวหนูเช็คอยู่เดี๋ยวหนูเช็คอยู่ เดี๋ยวหนูเช็คหน้าอยู่ เดี๋ยวหนูเช็คหน้าอยู่ไม่ต้องกลัว
แต่งหน้าแล้วไปล้างหน้าออกมาใหม่นะลูก <laughs> หมานตะเว้นหายมื่อนี้อุ้ยหมานแล้ว ปาง
นักแสดงอ่ะต่อน้องๆแดนเซอร์เลยนะคะ
ตรงนี้ก่อนก็ได้เลยลูกเดี๋ยวแป๊บนึง
เอาบัตรอะไรกันนะ อาจารย์หลีคะแนนจอน
หลีก็แม่ มันไปได้ไกลอยู่จ้า
สักครู่นะคะ
ไปได้อยู่จ้า
ไม่เห็นอะไรเลยพี่เต๋ามันต้องใส่ปกก่อนทำปก ถึงไม่เขียนแต่ว่า
เดินหางแถวไปทาง เต็นท์บอสโจครับแล้วก็ เวลาออกมาทางรถตู้เราเหมือนเดิม
ก่อนถ่ายแล้วก็ไม่เป็นไร
ด่วนเลยครับด่วนเลยด่วนเลย FC พี่น้องถ่ายอยู่นี่อยู่
เอาบอสบอสน้อยจะแต่งตัว
เต็มอยู่ในวิก
ป๊าดหอมสามก็มานแต่มื้อนี้ยิ้มมานมันตั้งไก่ตาเหลี่ยมแมบๆบ่แม่
ถ่ายคลิปไปด้วยลูกคนหนึ่งถ่ายคลิปว่าสัญญาณไม่ดี
ตาเหลี่ยมยังก่อน ตาเหลี่ยมแมบๆจะเหลี่ยมก็ไม่ดีเดี๋ยวเหลี่ยมก็ดีเป็นยายแด่นี่นะเออคือหวานแท้ดังแม่สวยบานหลายสวยบานหลายพี่น้องค่ะวันนี้มานแหกบานตะเว้นหายมันนี้รอยยิ้มค่ะพี่น้องค่ะรอยยิ้มรอยยิ้มของคุณรับทรัพย์พี่น้องมานตะเวนเลยค่ะมื้อนี้เอาไหมพี่แอนว้าย <laughs> วันเล็กโอ้ยยางอ้อม
พ่อยุทธพ่อยุทธอยู่ไหนครับพ่อยุทธพ่อยุทธ
เอาสิดิตรงโยงยางได้อยู่ดอกจังหน่อยไปพี่น้องไปเอาขึ้นแน่นคักแท้ขอสิไปจังไดบัดนี้ขอไปต่อคิวน้ำเพิ่นกันขอยังกับบ่ทันหมู่แม่มันเป็นต่อคิวตัวมันเป็นเรียงสิตัวเออบ่มันเป็นแถวต่อไปสิแม่มันโค้งพี่น้องซอยจูอันนี้น้องซอยจูน้องต้นน้ำมารับแล้วพี่น้องศิลปินครบหมดค่ะวันนี้ <laughs> มานละเมื่อนี้มานแล้วเมื่อนี้
อันนี้เก็บเป็นปีนะกว่าจะได้เนี่ย บางคนได้เป็นหมื่นอันนี้ปีหนึ่งยังได้เลย
แม่นบ่เฮ้ยหาบ่เลยถอ
ไม่หรอกเขาขอแลกไปแลกไปแล้วเขาเห็นมาแล้วเขาก็เอามาคืน
เช็คเช็คเอาอาจารย์เริ่มเลยเริ่มเลย
ตกคนละ 400 บาทนะครับ ขอบคุณพี่เพชรน้ำเด้อพูดขอบคุณพี่เพชรแล้วก็ยืนหนึ่งมันเขายืนเมาเป็นไอายฝากแชร์น้ำ
เดี๋ยวอย่างนี้นะจะได้ไวจะได้ไวเพราะว่าคณะกรรมการมาเปิดงานแล้วขอเป็นอาจารย์ดนตรีศิลป์เป็นแดนเซอร์กับหมอลำก่อนเขาจะได้ไปแต่งตัวคอนวอยเดี๋ยวที่หลังเลยค่ะคอนวอยออกก่อนที่หลังเลยค่ะมันจะได้ไวมันจะได้ไวไม่งั้นก็แง่กันแดนเซอร์ก็ต้องไปแต่งตัว
วันที่ 17 เพลงพี่แมนนะคร
ไปต่อ
อะไรไม่รู้เอามาก่อนค่ะ
ับ เขาถ่ายแช่อยู่แบบนี้นะลูก
ไปก่อนพี่น้องค่ะ
นะคะ ฟังภาษาคนรู้เรื่องไหม
เอ้า ขอบคุณค่ะ <laughs> พี่น้อง ได้บ้านละพี่น้อง 400 บาทขอบคุณพี่เพชรสหรัฐนะคะ
วันที่ 17 ฝากแชร์เพลงพี่แมนมณีวันด้วยเลยจ้าทุกๆคน
ที่ 17 นี้
เราต้องช่วยกันอันนี้ฝากแชร์เพลงพี่เพชรสารัตน์เพราะว่าเงินแสนนี้เป็นของพี่เพชรนะครับต้องโพสต์ขอบคุณพี่เพชรและโพสต์ขอบคุณเพลง
ได้เลยต้องขอบคุณค่ะดิ <laughs> หมานแต่เว้นละมื้อนี้ ได้ละดิมาไล่นี่มาไล่จากพี่เพชรคนละ400 บาท
พลคนว่าได้เงิน 400ก็บ่ขึ้นแม่มันดอกฉากพะนะ
บ่ใหญ่ดอกพอดี เฮ้ย
ผู้หักก็หักเลยคนได้400แล้วพะนะบ่แม่นได้อลูกอย่าคิดจังซั่นเด้อคือหน้าที่ก็คือหน้าที่นะครับ
เอามาจ่ายนี่ทั้งหมด400 บาท <laughs> ได้ปรับใจปรับ
พลคนได้เงินแล้วจะลืมใจหนีบ่
ป้า หนักหวานแล้
โอ้แสดงว่ามีหนีกัน
ว รอยยิ้มพี่น้อง เออ ขอบคุณค่ะขอบคุณ
มาไหมโนดมาไหม
ว้าย ไอเฮ็ดใส่ไหลดูนี่ ขอ <laughs> ก็พี่น้องเกมที่มีกันที่ฝากไว้สนิทเนาะค่ะรอยยิ้มแห่งความดีใจเนาะพี่น้องค่ะเป็นรางวัลกำลังใจจากพี่เพชรสหรัฐค่ะ
หมื่น
17นี้ค่ะฝากพี่แมนมณีวันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้จะขอตัวสำนีก็พี่น้องเตรียมตัวแต่งหน้าขึ้นเวทีก่อนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ลองเพลงแล้ว